Northrop R F ห้า A Freedom Fighter ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีความโดดเด่นในประวัติศาสตร์การบินทหาร แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินที่ใหญ่โตหรือมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุด แต่กลับกลายเป็นเครื่องบินที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของหลายประเทศได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะบทบาทในการลาดตระเวนและถ่ายภาพทางอากาศที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคสงครามเย็น เครื่องบินรุ่นนี้เป็นเวอร์ชันดัดแปลงจาก F ห้า A Freedom Fighter ซึ่งมีชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินรบขนาดเล็ก ราคาถูกดูแลรักษาง่ายและบินได้อย่างคล่องตัวแต่ R F ห้า A นั้นได้รับการออกแบบให้เป็นดวงตาของสนามรบคอยเก็บข้อมูลสำคัญให้กับกองทัพเพื่อใช้วางแผนกลยุทธ์และการรบอย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดในการสร้าง เอฟ ห้า เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมื่อบริษัท Northrop ของสหรัฐอเมริกาต้องการผลิตเครื่องบินรบที่มีราคาถูก ดูแลง่ายและสามารถส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรได้ ในขณะที่หลายชาติไม่สามารถซื้อเครื่องบินราคาแพงอย่าง เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ ได้ เอฟ ห้า จึงเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบและเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้มีการพัฒนาเวอร์ชัน R F ห้า A ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ลาดตระเวนแทนที่จะเน้นการสู้รบโดยตรง จุดเด่นของ R F ห้า A อยู่ที่การดัดแปลงหัวเครื่องบินให้ติดตั้งกล้องถ่ายภาพและเซ็นเซอร์แทนเรดาร์และอาวุธยุทโธปกรณ์ กล้องเหล่านี้สามารถถ่ายภาพได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง รวมถึงการใช้เทคโนโลยีถ่ายภาพในเวลากลางคืนและอินฟราเรด สิ่งนี้ทำให้ R F ห้า A กลายเป็นเครื่องบินที่มีคุณค่ามากสำหรับการเก็บข้อมูลการเคลื่อนไหวของข้าศึก สภาพภูมิประเทศตลอดจนการประเมินความเสียหายหลังการโจมตี ในแง่สมรรถนะ R F ห้า A ยังคงรักษาความคล่องตัวและความเร็วของ F ห้า A ไว้อย่างเต็มที่เครื่องบินติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต General Electric เจ แปดสิบห้า จำนวน สอง เครื่องทำความเร็วได้มากกว่าแมค หนึ่งจุดสี่ และสามารถทำการบินได้สูงกว่า ห้าหมื่น ฟุตอีกทั้งยังสามารถบินต่ำเลียบภูมิประเทศเพื่อหลบหลีกเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความคล่องตัวและขนาดเล็กทำให้ R F ห้า A ยากต่อการถูกตรวจจับและถูกโจมตี นี่คือจุดแข็งที่ทำให้มันเป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่น่าเกรงขาม หลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาและอเมริกาใต้ต่างเลือกใช้ R F ห้า A เพื่อเสริมศักยภาพด้านการข่าวกรอง เช่นเกาหลีใต้อิหร่านนอร์เวย์และอีกหลายชาติต่างเห็นคุณค่าในเครื่องบินรุ่นนี้ เนื่องจากไม่เพียงแค่ราคาถูกแต่ยังสามารถใช้งานจริงในสถานการณ์ตึงเครียดและการสู้รบจริง นักบินของ R F ห้า A มักเล่าถึงประสบการณ์ว่ามันเป็นเครื่องที่เชื่อถือได้ บินง่ายและให้ความมั่นใจแม้ในภารกิจที่เสี่ยงภัย การออกแบบที่เรียบง่ายและระบบที่ไม่ซับซ้อนช่วยให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดสามารถดูแลและซ่อมบำรุงได้โดยไม่ยาก เครื่องบิน R F ห้า A จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวงการพึ่งพาตนเองทางทหาร ทำให้ประเทศเล็กๆมีขีดความสามารถในการเก็บข่าวสารเชิงลึกด้วยตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพามหาอำนาจ ในเชิงยุทธศาสตร์ R F ห้า A ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเพราะในขณะที่สหรัฐอเมริกามีเครื่องบินสอดแนมราคาแพงและซับซ้อนอย่าง ยู สอง หรือ เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด แต่ประเทศเล็กๆที่ไม่สามารถครอบครองเครื่องบินเหล่านั้นได้ก็ยังมีทางเลือกที่เหมาะสม นั่นคือ R F ห้า A ซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถบินสูงหรือเร็วเทียบเท่าเครื่องสอดแนมระดับมหาอำนาจ แต่ก็มีข้อได้เปรียบในด้านความยืดหยุ่น ความคล่องตัวและต้นทุนต่ำ นักบินที่เคยขับ R F ห้า A ต่างยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับเครื่องบินรบเต็มรูปแบบ ไม่ใช่เพียงเครื่องบินลาดตระเวนทำให้พวกเขามั่นใจและสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีกว่าเครื่องสอดแนมขนาดใหญ่ที่มักจะเปราะบางและบินได้ช้า ภารกิจลาดตระเวนเชิงลึกของ R F ห้า A จึงมักประสบความสำเร็จในการเก็บข้อมูลและอยู่ท่ามกลางภัยคุกคามจากข้าศึก มรดกสำคัญที่ R F ห้า A ทิ้งไว้คือการแสดงให้เห็นว่าการเก็บข่าวกรองทางอากาศไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินราคาแพงเสมอไป แต่สามารถทำได้ด้วยแพลตฟอร์มที่เรียบง่ายทนทานและเชื่อถือได้เครื่องบินรุ่นนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้การพัฒนาเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่สามารถติดตั้งท่อบนลาดตระเวนหรือระบบถ่ายภาพเพิ่มเติมเพื่อขยายบทบาทการใช้งาน ซึ่งแนวคิดนี้ถูกนำมาใช้ในหลายกองทัพจนถึงปัจจุบัน แม้ในยุคปัจจุบันการลาดตระเวนจะถูกแทนที่ด้วยดาวเทียมและโดรนไร้คนขับ แต่ R F ห้า A ก็ยังคงเป็นตำนานของเครื่องบินลาดตระเวนยุคสงครามเย็น มันคือเครื่องบินที่มอบพลังแห่งการมองเห็นให้กับชาติที่ไม่ใช่มหาอำนาจ และช่วยสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์อย่างที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ดังนั้น Northrop R F ห้า A Freedom Fighter ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องบินรบที่ถูกดัดแปลงเพื่อทำหน้าที่ถ่ายภาพทางอากาศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่การออกแบบเรียบง่ายและการใช้งานที่ตรงจุดสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ เครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพลังของข้อมูลข่าวสารมีค่ามากพอๆกับอาวุธร้ายแรงและบางครั้งการได้เห็นสนามรบอย่างชัดเจนก็คือชัยชนะที่แท้จริง